สวัสดี วะ ปะอีอาโอ
สบอดี
อะโบอีอี อี
พฤก
อี
ษจิ
ตะอี อาโอ บออโอปะอาออูอิปี ไดอาวิดา
ภาษาไทย
ปะอะไอ ตะอีอะอีอะจับ
แนก
เอ
ส่วน
บัวไออ อ ไออูไออ
ในช่อง
ไอโอ
ว่าง
วะ ไอโอ
ภาคประธาน
มะอะอา
ภาคแสดง
อะอีแอ
กิริยา
อีอา
กรรม
รับ เอ นออี
นกอีแจว
อีเอล
บิน
บี อ โต
นกกระยาง
โตอะอา
กินปลา
อีแอ อา อะอา อีเอือ
กระต่าย
อะอาอี
หมี เสือ
อีเอือ อี
เขา
เอล
อ่าน
อา อา
หนังสือ
อาเอ
นิทาน
อีอา อา
ครูกัน
อูอับ
ร้องเพลง
โอแอ โอ เออา
นอนหลับ
โออับ ย อา
กานดา
อาอาว
สวมเสื้อ
เสื้อ
สี
อีเอ เบ เมอู ปะอู
ผักบุ้ง
กับ ปู ตาไตยา
แข่ง
เอ อีอา อิบ
ป้าแจ๋ว
ตายา ดา อับ ตาเอีย
แต่ง
เอ เอโอ
ประโยค จากคำ
อาอับอีอูดับอูไอ อื
กระทง
อะอู ตูอาไม่
ตัด
ตาไตอ มาตับอาอง กอง
กรุณา
อาอูอา
กรุณา
อะอุระ
อย่า
ละ
ส่งเสียง
โกยะ
ดัง
ละได
โรง
โบ
พยา
มะอา
บาล
ปะ ปะ
เขย่า
เออะ
เขย่า
อีเอล โออือม
เรา
ยาปอง
เขย่า
ไอเอล
ก่อน
กอ อีอา
ชรา
อาอาอีปะตะอีอะ กับ อา เบอุอา
ชรา
อาอา อา
เชื่อม
เอื้อตูเป ตับอาอุม ไว้
เชื่อม
เอื้อไปวะ โอ
ตะกร้อ
อะโอ ตะอี
ฉันเดิน
ตะอือไปอูปีจา
เตะ
เม
ตะกร้อ
อะโอ ใจ
เตือน
เอื้อตูเป
เคยเตือน
กอเอื้อ วิ
เวลา
วิอา
ข้าม
จับ
ถนน
อาอุม
ให้
ไอ
มองรถ
โอโอ
ดีดี
อีอี อปูอา